สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรครับ
แน่นอนนะ
นะเข้ามากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ
ยิปซีนะแน่นอน
อืมนะ เข้ามากันแล้วก็
ไม่มี
อืม เดี๋ยวแชร์ออกไปก่อน
ไม่มีเหรอ
มี เนี่ยกำลังจะแชร์ออกไปแล้วที่หน้าเฟซ
เอ๊ะทำไมไม่มีอ่ะ เนี่ย
อืม นี่ไง ขึ้นแล้วเนี่ย อืม
เอ๊ะทำไมของโอไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะเข้าไปในนี่
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง เข้าเร็วไปหรือเปล่า อ่าได้แล้ว
มาครับกดแชร์ออกไป
นี่ถ้าเขาเขาทำกี่รอบอ่ะ คนเดียว
เออสอง แชร์ไปตามหน้าเฟซหมดแล้ว มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชี้แร่น และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
อืม วันนี้มันเดือนธันวาแล้วนะ อาจารย์เขาว่าวันนี้เย็นๆไหม
อากาศเย็นอยู่แล้วเรื่องปกติเออ
ทั้งแอร์ทั้งพัดลมเลยนะคะ
เอาปิดแอร์ก็ได้ปะ นะอาจารย์โอนะลุยเข้าไปปิดแอร์แล้วมา กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว นะ ชื่อเล่น คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ค่ะ
อืม เข้ามากันได้นะครับนะ
ค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะอืม คนชอบใจนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม มาครับ เร็วเซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเออ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อืม อืม ต้า แฟนจะเรียนจบมสามไหม
ทำไมถามเรื่องคนอื่นล่ะ
ไม่ดูครับคือถามเรื่องคนอื่นเราก็ไม่ดูครับนะ
เอาเรื่องตัวเองนะคะ อันนี้คุณลูกคุณ
มสามไม่จบไม่รู้จะว่าไงนะครับนะ
ลูกคุณก็ลูกคุณเอง ชื่อก็ชื่อตัวคุณเองใช่ไหมก็ถามเรื่องตัวเองนะคะ
ไม่ดูนะครับเพราะว่ามสามถ้าไม่จบนะครับนะ ชีวิตนี้อย่าได้หวังว่าจะได้ก้าวขึ้นไป เห็นตะวันนะครับนะผมพูดตรงๆนะ
มสามนี่อย่างน้อยทำอะไรคะอาจารย์ท็อป
เออ
วุฒิวุฒิมสามเนี่ย
เป็นยามนะครับนะเป็นยาม
แล้วพนักงานเซเว่นได้ไหม
ก็ได้อยู่เหมือนกันครับนะเออ
อะไรอีกคะ เด็กเสิร์ฟเหรอ
น่าจะได้อยู่เป็นยามเป็นเมดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเออเอามามีคนถามเพียวถามเข้ามาแล้วมา
ทำงานโรงแรมได้ หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
แชร์แล้วเพียวมีโอกาสรวยไหมครับ ดูสามวันนี้
ก็วางแผนระยะยาวๆอ่ะ
รวยไหม อันนี้ปรึกษา คู่ให้ดีนะคะ อันนี้คือต้องเขาเขาเรียกอะไร มีการ
วางแผนด้านการใช้เงิน
การศึกษา
เอ่อ
การปรึกษา
เอ่อ
การมองลู่ทางในอนาคต
เอ่อการวางแผนด้านการใช้เงินด้วยนะ
การวางแผนเรื่องการงานการเงินในอนาคต
โดยมีท่านอาจารย์โอ
แชมป์แชร์แล้วสุขภาพ
เหมือนใช้เงินรักษานะเนี่ย
อ้าว ทำไมเป็นผู้หญิงมีเงิน
มันเหมือนกับว่าช่วงมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันต้องจำเป็นที่จะต้อง
ถามว่าสุขภาพ
สุขภาพมันก็แปลว่าเรา
ก็น่าจะแข็งแรงดีนะ
แข็งแรงดีไพ่มันว่าแข็งแรงดี
อืม เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เงินกับสุขภาพใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม
คุณแม่จ่ายให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่
เอาคุณฟ้าสามสิบเจ้านายใหม่จะสนับสนุนเราไหมครับ
ไม่อะไพ่มันว่าสายสีดาบนะมีปัญหาไม่รู้เพราะอะไร
สามวันเองสามวัน
อืม
สามวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกับเจ้านายใหม่อาจจะเงียบๆไม่ค่อยได้สนใจหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสามวันเท่านั้นนะคะคุณฟาสนะคะ คุณ อะไรเนี่ย ชาลียาเหรอคะแต่ว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมไม่มีผู้แชร์นะคะ
ข้ามไปเลยครับนะ
คือคุณต้องแชร์ให้เราก่อนนะอ่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามคือถ้าผมไม่ไม่ถือแท็บเล็ตไม่ถืออะไรเงี้ย มันจะมีอะไรประหลาดประหลาดมาเรื่อยๆครับนะ มันเป็นประจำอะครับนะอะไรประหลาดประหลาดอะนะอืม
นี่เขาผัดอะไร อืม อ่าแล้วหน้านั้นอยู่ไหนทำอ้าวคนนี้คนนี้เป็นใครทักมา สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีมีอะไร เราทำรายการอยู่แป๊บนึงนะ
อืม เดี๋ยวดูเวลาก่อน
มอไซค์เสียงดังกระหึ่ม
เหลืออีกสองนาทีครับนะ มาครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับ
เอามีนี่คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะมีนี่ ทำไมในนี้ไม่มีอ่ะ เอามาถามได้ค่ะ
มา
ชื่ออะไรล่ะ ชาลียาเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้
โดด ทิสารเหรออะไรอ่ะคนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ
ไม่กลับมาครับไพ่ว่างั้นครับสามวันนี้ครับ
ระวังทะเลาะกัน
ดูแค่รายสามวันนะครับนะ
นะคะตอบให้แล้วนะคะคือที่เราอ่ะบอกให้คุณอ่ะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเพราะอะไรเพราะแชร์แล้วนี่หมายถึงว่าคุณได้เอ่อจ่ายค่าครูให้เราแล้วนะคะแล้วก็ชื่อเล่นเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องอ่านโจทย์แล้วก็ เวลาเราตอบเนี่ยเราต้องเอ่ยชื่อเล่นของคุณเพื่อให้คุณรู้ว่าเราตอบให้คุณแล้ว เพื่อที่ว่าอะไรรู้ป่ะอาจารย์ครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราตอบไปอ่ะแล้วเราไม่ได้เรียกชื่อคุณอย่างเงี้ย มันมันจะมีค่ะ เคย เคยทำมาแล้ว คราวนี้เขาบอกว่าข้ามของหนูก็ค่ะอาจารย์หนูยังไม่อาจารย์ยังไม่ตอบหนู ซึ่งอาจารย์ตอบให้แล้ว แต่ว่าไม่ได้เรียกชื่อคุณ คุณไม่ได้ชื่อเล่นเรา เขาก็เลยนึกว่าเราไม่ได้ตอบให้นะคะ
เออ
ไม่รู้เราตอบไปคุณชาลียาได้รับคำตอบหรือยังคะ คุณเจในนี้โอก็ไม่ขึ้นผู้แชร์เหมือนกันตรงนี้ขึ้นไหมดูดิ คุณเจไม่ขึ้นค่ะ คุณเจไม่ขึ้น
ไม่มีผู้แชร์อยู่แล้วครับนะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่ไม่แชร์อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เฟซโอสองเฟซ
นะ
อันเนี้ยสองเครื่องเนี่ยไม่มีแล้วของของทอมมีไหม
เขาเห็นแล้วไม่มี ไม่มี
เจ
ไม่มี
ไม่ไม่มีนะคะ
ไม่มีครับไม่มี มาดูข้างหลังมั่งก็ได้ครับนะ
เสียเงินบ้างก็ได้นะคะ
อืม
ให้อาจารย์อ่ะ มีรายได้บ้างนะคะ
เอามาแล้วแชร์แล้วไอซ์
ไอซ์แชร์แล้วจะได้เริ่มใหม่กับคนใหม่หรือคนเก่าคะ คนเก่าจะกลับมาทำไมแบบว่า
คือจะถามไปทำไมครับเยอะจังเลยมันเยอะเกินเออ
เอาข้อเดียวอะข้อเดียวจริงๆ ข้อเดียวขอข้อเดียวเพราะว่า
ข้อเดียวครับ
เพราะต้องใช้ไพ่ใบเดียวตอบนะคะ
อืม
อืม
ไม่ไม่เก่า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 ไม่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 เก่าเก่าเก่าเพลงมันก็ไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใหม่เก่าก็ไม่ตอบเลยนะเพราะมันใหม่มันเก่าไปหมด
คุณจีรานะคะ คุณจีรามีไหมไม่มีนะคะ
เออ ไม่มีครับไม่มีผู้แชร์มันจะมีอะไรประหลาดประหลาดนะครับนี่
ไม่มีผู้แชร์ จะได้บรรจุงานใหม่เดือนไหนคะ
นี่เรื่องจริงครับนี่ครับผมดูจากในนี้ครับ
ดูสามวันคุณคุณจะดูเดือนไหน
เนี่ยดูสามวันนี่ครับเนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยไม่มีผู้แชร์ขึ้นจริงๆครับนะ นะ
เขาบอกว่าจะได้บรรจุงานใหม่เดือนไหนคะอาจารย์ท็อป
อืม เราดูแค่สามวันครับ
ดูสามวัน เอาเปิดแอร์ จะทำกี่โมงละ
ไม่แล้วเดี๋ยวทำอ๋อทำทำเอ่อทำวันนี้ทำคนมีองค์
มาอาจารย์พร้อมตอบเต็มที่นะคะ แค่เพียงคุณทำถูกกฎ
จริงๆเวลามันหมดแล้วนะ
จริงป่ะ
จริงเด็กโกหกทำไมอ่ะ เวลาหมดแล้ว
สิบสิบเอ็ดนาที
อืม
เอาไง
ก็ไปแล้วครับนะในเมื่อไม่อยากจะแชร์กันผมก็ไปแล้วครับนะก็ไปแชร์เอาไว้รอคลิปหน้าๆครับต้องแชร์ให้ผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งจริงๆนะครับนะอืมไปแล้วครับ